นี่คือ 10 ของกินสุดแปลกจากทั่วโลกนะครับ เรามาเริ่มกันครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย อาหารแรกคือฟูกู ญี่ปุ่นปลาปักเป้าเฮ้ยเขาน่ารักเลย แต่ผมเคยได้ยินว่าแบบนี้คือโคตรอันตรายเลยครับ คือถ้ากินพิษของเขาคือตายได้เลยโอ้เขาให้กินพริกด้วยเหรอ พอเสร็จแล้ว สำหรับผมอันนี้อาจจะไม่ได้โหดมาก แต่มันโหดตรงที่ว่ามันคือปลาตัวนี้ มันคือเป็นการเริ่มต้นของอาหารแปลก แต่มันยังไม่แปลกพอ เรามาดูต่อ แมงมุมทอดที่กัมพูชาเพื่อนบ้านเลยครับ มาเรามาดู เอ้ผมขนลุกทุกคนแป๊บนึง แค่เห็นป่ะโอ้ไม่คืนนี้ผมจะฝันร้ายเลย นี่ขนลุกเลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ขนลุกทางร่างกายเลย
ขี้จะออกแล้วเหรอ ขี้พ่อมึงเนี่ย
อ๋อนี่แปลกจริงๆ แล้วทำไมมันตัวใหญ่ด้วย โอเค เห็นไหมเขาทอดอ๋อ ยอมเลย เจอในตลาดกินแบบนี้ได้ไหม ถ้าเจอแบบนี้ในตลาดผมกินไม่ได้ น่าจะต้องให้ผมแบบล้านหนึ่งหรือ5 ล้านบาทถึงจะกินอ๋อนี่แปลกจริงๆเลยครับ ทุกคนคิดว่าแปลกไหม อ๋อเขาจะกินด้วย อย่าบอกนะ แค่ขาอ๋อ ขอโทษครับ บางคนอาจจะชอบแต่ผมกินไม่ได้
Lonely, I'm Mr. Lonely.
ก่อนเราไปอันต่อไปทุกคนอย่าลืมอาทิตย์นี้วันที่ 20 มกราเราจัดงานนี้แหละ Idol League มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ เรามี 4 ทีมมาเตะบอลเพื่อการกุศล ผมเป็นหัวหน้าทีมออนไลน์นะครับยูทูบเบอร์และเราจะต้องชนะ เราจะเจอกับนักร้องอีสานลูกทุ่งนะครับ เรามีแรปเปอร์ชื่อดัง เรามีทีมบ้าบอลกับทีมเบลขอบสนาม มีลีสอมีคนเก่งมาก มาที่สนามเลยครับ สนามปีจีมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้เราในการชนะและการเตะบอลเพื่อการกุศลนะครับ คุณสามารถซื้อตัวได้นะครับ คนละไม่กี่ร้อย100-200 บาทเองนะครับ สนุกแน่นอน เราไปดูอาหารต่ออันทะวัวหรือไข่วัวเลย เขากินเลยเหรอ โอ้ โคตรใหญ่เลยครับ นี่คืออันทะเดียวมันใหญ่ใหญ่เท่ามือเลย ลองคิดดูถ้าอันทะใหญ่เท่านี้ ไส้กรอกมันจะใหญ่แค่ไหน
ผมไม่เล็กนะครับ
ว้าวอันนี้ก็ทอดหรือต้มอันนั้นก็ต้ม ใส่ไข่อ๋อและทอดนี่แหละนะครับ เฮ้ย แป๊บนึง ถ้าเอาอันนี้มาให้ผมกินและไม่ได้บอกว่ามันคือไข่วัวผมกินเลยนะอันนี้ดูน่ากินอันนี้ก็อาหารสุดแปลกจริงๆแต่ มันดูไม่แย่นะ โอ้โหใส่มะนาวด้วย อ้าวแป๊บนึง ทำไมเขาหายใจลึกก่อนเขาหายใจแบบ แล้วมันอร่อยไหม เขาก็ยิ้มแต่ดูเขาไม่ได้ดูแบบ happy มากนะ3 อันแล้วนะครับมาเรามาที่ 4 ที่ฟิลิปปินส์ เมนูนี้ได้มาจากการนำไข่เป็ดที่ยังมีตัวอ่อนข้างในไปต้มขณะที่มันยังเป็นๆโอ้ สงสารเลย ไม่สงสารอ๋อ คือแบบมันเกือบจะออกจากไข่แล้วเขาต้มมันไปเลยโอ้ นี่เขาแกะออกมา มันยังมีปากจมูกขนนกทุกอย่างแล้วมันต้องกินด้วยเหรอ ใส่เกลือแล้วก็กินทั้งหมดทีเดียว อู้ อ้าวผมว่าผมกินไม่ได้ เฮ้ย เมนูนี้ที่ไทยก็มีด้วยแต่เรียกว่าไข่ห้างหังผมไม่เคยเจอนี้ในไทยนะครับเขาบอกว่ามีในไทยแต่ผมไม่เคยเจอ โหดจัดเลยครับ ว้า ว้าถ้าเขาขายขนาดนี้แสดงว่าคนชอบ อันนี้ไม่ใช่น้อยนะดูเหมือนว่าเขาขายเยอะด้วย ผมกินไม่ได้ อันดับ 5 คือ haggis อันนี้มาจากประเทศสกอตแลนด์โอ้หัวใจตับและบอดแกะมารวมกันเฮ้ย อันนี้มันมีหน้าตาไข่อะไรอ่ะไส้อั่วใช่ไหม อ๋อแต่มันดู มันจะกินได้เหรอนี่แหละไส้อั่วของประเทศไทยหน้าตาคล้ายๆกันแต่นี่โคตรยิ่งใหญ่เลยนี่ใหญ่มากแต่ข้อดีคือมันเป็นดูเหมือนไส้กรอกมันไม่ได้ดูแย่นะ มันแค่บางครั้งตอนที่เรารู้ส่วนผสมมันแบบ อันดับที่ 6 สนักจิจริงๆมันคือปลาหมึกที่ตายไปแล้วแต่พอเขาราดเกลือหรือมะนาวใส่มันจะ กระตุ้นให้มันขยับซึ่งอันนี้อันตรายผมเคยกินที่เกาหลีเขาจะต้องตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆเพราะว่าถ้ามันเป็นชิ้นใหญ่มันอาจจะติดคอและคุณสำลักและตายเลยครับ นี่เห็นไหมอันนี้ติดหน้าโอ้ เขากินขนาดนี้เลยล่ะ เชื่อว่าหลายคนเคยดูคลิปแบบนี้ โอ้เคียวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ยอมรับเลยอันนี้สำหรับผมคือ อันนี้คือสุดแปลกจริงๆเลยครับอันที่ผมเคยกินเป็นอย่างนี้แหละเลยครับชิ้นเล็กๆพอใส่เกลือมันกระตุ้นแต่จริงๆมันตายมาสักพักหนึ่งแล้ว นี่แหละเห็นไหม ยิ่งใส่ซอสมันยิ่งกระตุ้นไปอีกผมเคยกินแค่ชิ้นเดียวแค่ชิ้นเดียว แล้วมัน ผมไม่ชอบปลาหมึกอยู่แล้วแล้วพอมันเป็นแบบนี้มันเขียวเหมือนหยางสำหรับผมมันเหมือนเขียวหยางเลย เรามาข้ามโลกมาถึงเม็กซิโกนะครับอันต่อไปคือ Escamoles มันคือไข่มด เขาต้องออกจากร่างมดก่อนเลยครับ แล้วเขากินแบบนี้แหละ จริงๆแล้วมันดูเหมือนถั่วแดงถั่วดำ แต่มันคือของหมดเลย ผมไม่เคยรู้ว่าไข่มันจะใหญ่ขนาดนั้นนะไข่หมดเขาใส่อะโวคาโด ถ้ากินโดยรู้ผมน่าจะอ้วก แต่ถ้าคนให้มากินโดยที่ไม่รู้ตัวมัน น่าจะกินได้มั้ง อันดับที่8ที่ประเทศไอซ์แลนด์คือฮาคาลมันคือเนื้อฉลาม แต่ไม่ใช่เนื้อฉลามธรรมดา เนื้อฉลามเน่า โอเค นี่คือตัวฉลามที่เขาทิ้งไว้ แล้วเขาปล่อยให้มันเน่า ดมแล้ว โอ้ คนเหล่านี้ก็ยังได้กินก็กินไม่ได้เลย ว้าเขาจะแหวะ ผมก็จะแหวะตาม เดี๋ยวมากิน โอ้แค่ชิ้นเล็กแค่นี้ โอเครสชาติเหมือนปลา และ โอ้ ผมเองก็จะอ้วกตาม นี่โอ้อันนี้เขาขายในตลาดเลยครับ คนนี้กินชิ้นเดียวมันเป็นยังไง ชิ้นเดียวเลย 1 2 3คือถ้าเขาขายในตลาดแบบนี้ก็มันต้องมีคนชอบมันต้องอร่อย เออ <laughs> หน้าของเขา หน้าของเขาคือแบบ ต่อไปคือประเทศอเมริกาแซนด์วิชทำจากสมองหมู ผมเป็นคนอเมริกาแต่ผมไม่เคยกิน ผมไม่เคยรู้ว่าเขามีแบบนี้ แต่ต้องยอมรับอเมริกามันโคตรใหญ่ นี่แหละ โอเคสมอง ต้มเสร็จแล้วแล้วกินเลยเหรอ พอต้มเสร็จแล้ว เขาก็ทอดต่อ โอ้ อันนี้ไม่ใช่เมนูทั่วไปเลยครับ ผมเองไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้ที่อเมริกานี่โหดเลย โอ้ ผมชอบรายการนี้มาก เขากินเลย โอ้ ไม่ไหว อ่ะ สมองวัวเลย วู้ อันนี้สุดแปลกจริงๆ แล้วเขาทำมาเป็นเบอร์เกอร์ด้วยเฮ้ยแต่ถ้ามีขนมปัง มีซอส มีอะไรอื่นๆ ผมว่า มันพอได้อยู่มั้ง ดูหน้าเขาแบบเอ้ยไม่แย่ไม่แย่ แต่ถ้ากินสมองสดไม่น่าได้ และอันสุดท้ายสำหรับวันนี้คือมาจากอิตาลี มันคือชีสนมแพะที่มีหนอนแมลงที่ยังเป็นๆอยู่โอ้มีแมลงข้างใน มันคือ คาซูมาซูชีสที่มันมีแมลง มันคือชีสเน่า ชีสเน่าอ๋อ นี่ยังมีแมลงอยู่ ผมจะอ้วกเลย ไม่ไหวไม่ไหว เขาทำแบบนี้เหรอ เขาปล่อยให้แมลงมาใส่ไข่ข้างใน อ๋อ พอแล้วสำหรับอาหารแปลกอันนี้สุดแปลกจริงๆจากทั่วโลก ผมเองไม่ไหวแล้วผู้คนแฟนคลับทุกคนจะไหวไหมจะกินได้ไหมคิดว่าจะกินได้อันไหนหรือไม่ชอบอันไหนมากสุดเขียนคอมเมนต์และเจอกัน 20 มกราคมไอดอลลีกบ๊ายบาย